โอเคพวกเราขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผม BopreTu คนเดิมนะผมเพื่อเติมคือวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ จัดรูนไอเทมตามลำดับของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะของ น้อง Capheny ใน อี พี แรกของเรานะครับ อันนี้ครับของน้อง Capheny นะครับรูนเอ่อไม่ใช่รูน ไอเทมของน้อง Capheny ครับของอันนี้คือไอเทมของอันดับของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เป็นประมาณนี้ผมตามนี้ครับตามภาพด้านล่างทางขวานะครับ ตามนี้ ส่วนรุ่นนะครับผมนะก็ตามภาพด้านล่างทางขวาเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น Rampage สิบ Spirit สิบแล้วก็ Dragon Claw สิบนะครับผมนะโอเค โอเคครับไปเล่นครับที่เกมกันแล้วว่า ของอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์จะเป็นไงโอเคตรงนี้ก็อยู่กันในหน้าจับคู่กันเลยนะครับซึ่งทีมผมจะมีดีน่ารักของครับนี่แล้วก็วูคองครับบิ๊กเแล้วก็ตัวใหม่ลอเรียนนะครับผมนะก็เรามาสิบอีก เกมเรื่องครับก็ ไม่รอนะครับไปเลย พิว โอเคครับทุกคนนี้อยู่ในเกมกันแล้วนะซึ่งก็จะเป็นเลนบนนะครับผมนะ ซึ่งโอเคครับ เหมือนฝั่งเขาจะมี Capheny นะผมนะก็จะมีเรมา Capheny เรน่าบุคคลแล้วก็วิปนะครับซึ่งฝั่งเขานี่แปลกเพื่อนนะเพราะว่า วิปฝั่งเขานี่เล่น roam นะวิปของฝั่งเขานะซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากๆเลยนะครับผมนะเล่น roam นะโอ้โห แปลกใหม่จริงนะก็จะออกคิวเดอะเกมชิ้นแรกเลยนะ ก็ไม่ได้เจอ Capheny เขาด้วยนะฮะไม่รู้ใช่หรือเปล่าผมว่าใช่แน่นอนนะผมว่าเอาไม่ใช่ฮะเจอวิปนั่นเองนะเหมือน Capheny Capheny เขาจะจะไปยืนล่างหรือเปล่านะผมก็ยิงฟรีอีสปอร์ตเป็นสเต็ปขึ้นออกไปดิโอ้แต่การทุกคนแรงแรงครับแรงครับแรงครับผมเกือบตายครับแรงครับแรงครับ อย่างครับอย่างครับ ก็ถือว่าเจ็บนะครับนะ ลิเตอร์เรามาแล้วก็เปิดปืนก็ปั้งอัดนั่นสเต็ปอัดหน้าของสเต็ปที่ตัวเซิร์ตัดไปโอ้โหสุดยอดเลย นะเพิ่งตอนเรียนซึ่งตอนทุยตอนเรียนก็เพิ่งมาด้วยนะมาเกนี้ฮะโอ้แต่ว่า เซตของอันหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ก็สุดยอดเหมือนกันนะผมก็อืมซอยดูแรงแล้วก็ ตั้งสถานะได้ดีด้วยนะครับผมนะก็โอเคครับถือว่ายอดนิยมนะครับดีมากครับผม แจ็คออกเป็นเส้นทีต่อเลยนะครับ กดกดเจเออนะกดกดทุยแล้วก็ออกเป็นคลาสสิกต่อเลยซึ่งน้องวิกก็ยิงฟรีสปอร์ตอัดจ้างเต็ปแล้วก็ถอยมาก่อนตอนนี้บิ๊กเตอร์ก็ได้ยิงฟรีสปอร์ตไปอือครึ่งหลอดไปเดียวเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยผมเป็นเนี่ยครับเจ็บไปก่อนกลับก่อนนะทุกคน ว่าเจอนี่ได้ว่าจะตาย เอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไปแล้ว โอ้โห โอ้โหแค่แรกมังกรออกมาเนี่ยเราเลือกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่รู้คือหมุนเจอเรือมาและยิงคิดไปก่อนสเต็ปนะผมโอ้โห แรงครับเนี่ยแรงก็ก็ถือว่าแรงนะครับไม่ไม่อันนี้คือมัน คือมันคือเบื้องต้นเกมแล้ว เจอลิงเจอลิงปังเออเออเจ็บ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  อุ้ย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 ยังห้าวไม่ได้ยังห้าวไม่ได้เอาห้าวดิตรงนี้ห้าวดิครับตรงนี้ห้าวดิห้าวดิยิงนกดินกดิได้นกครับได้นกโอเคเป็นไงเขาได้ โอเคสามสามสี่หรือเปล่าโอเคสี่เดียวกันมาดิมาดิเออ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 แตกแตกแตก อะไรนะไงอะไรนะเออเออตาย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 อุ้ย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 เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อ่ะบวกต่อบวกต่อบวกต่อมังกรไม่มังกรไม่ไอแท็กไอแท็กเอายังไม่ไอแท็กนะไปกลางก่อนแล้วกันนะโอเค มากลางก่อนเลยฮะ มากลางก่อนแล้วผมแล้วก็เขี่ยคลิปไปอัดหน้าคลิปเป็นสเต็ป สุดยอดนะ โอเคมังกรเลยแล้วกันนะผม มังกรไปแล้วกันฮะโอเคยิงไปครับยิงไปครับ แล้วก็มีหน้าที่เราก็ยิงไปนะทุกคน ครับเราก็ได้มังกรไปนะฮะเราก็จะเร็วมาครับแล้วก็อัดหน้ากระสุนอัดหน้าสเต็ปนั้นเจอวิบด้วยฮะ ไม่รู้ว่าน้องวิบมันทำไมไม่รู้นะผม เอ้ยอย่าอย่านะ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  นี่เหมือนลิเตอร์เราจะเข้ามากนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วสุดยอดนะดีเนี่ยเราสามารถเก็บไปได้แล้วอ้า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 วอะไรนะอะไรนะ เฮ้ยน้องวิวครับน้องวิวน้องวิวสวยลิเตอร์สวยแต่ลิเตอร์สวยแต่ลิเตอร์แต่ละยิงอยู่ยิงอยู่ ไป เลี้ยวมาโอ้ยโอ้ยขี้ขี้หนึ่งพันโอ้แรงครับแรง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  แรงสุดยอดครับสุดยอดอาลิเตอร์ I am sorry เพื่อน ทุกคนผมเธอเปิดลิเตอร์ตายหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ครับตอนนี้แม่อยู่คนเดียวแล้วเอ้ยกลางกลางกลางทุกคนกลางเฮ้ยเอ๊ะกลางกลางเฮ้ยบนบนบนกลางแล้วบนก่อนบนก่อนแล้วบนก่อนโอ้โห สวัสดีเพื่อน ว่าไงฝาแฝดนี่ครับนี่คือฝาแฝดผมเองครับฝาแฝดครับนี่ลูกฝาแฝดผมแบบเหมือนจะใส่เออ ไม่ฝาแฝดผมใส่สกินมาด้วยฮะอูรอเลียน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  เออจอเลียนรอเลียนแป๊กสวย อะไรเนี่ยอะอะอะไรเนี่ยอัดหน้าไป Double kill ของ Capheny ผมนะโอ้สุดยอดเลยจังหวะนี้และเจอลิงด้วยฮะน้องลิงครับน้องลิงอาตีป้อมไปก่อนแล้วกันนะ อาตีป้อมไปก่อนแล้วก็จะออกจากตีเร็วห้า stack นะผมนะ โอเคดักครับผมดักครับเราคือสายดักอีสปอร์ตนะเดี๋ยวเหมือนจะเจอเรียวหมาเออไม่ใช่เรียวหมาเรียวหมาดิเออเรียกเขาดีหน่อยฮะเดี๋ยวเขาโกรธนะ เออเออ เออ เออผมห้าวเองขอโทษผมขอโทษ ลิเกอร์ลิเกอร์ ช่วยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยตุ๊บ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 ยิงยิงยิงอะไร อะไรอะไร เอออย่าอย่าอย่าฆ่าเราอย่าฆ่าเออ อ่า เฮ้ยเมื่อกี้จะรอดอยู่แล้วทุกคน ผมโดนเรือมาข้ามทุกคนเมื่อกี้จะรอดอยู่แล้วว่าอาโด จะรอดอยู่แล้วว่าโดนเรือมาข้ามเฉยเลยโอ้ แล้วจังหวะนี้เหมือนโอ้โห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 จัดการทุกคนที่ผมสุดยอดโอ้ ยสุดยอดที่ผมนี่มันอันดับหนึ่งจริงเนี่ยสุดยอดเลยโอ้ย เอาปากเข้าก่อนแล้วกันนะ ทีมสุดยอดทุกคนที่ผมแบบเก่งมากสุดยอดเลยทุกคนตอนนี้ก็เอา buff เขา buff เขาเอา buff เขาไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรมันตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรอะตัวอะไรอะ โอ้โหเกิดมาเราเกิดมาเราไปแล้วไปอยู่แล้ว รู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรสองแปลกๆครับผมกลับก่อนเฮ้ยนี่แกอะไร อะไรอัดหน้า อัดหน้าอยู่สเต็ปมาทุกคน ขอบคุณไม่เป็นไรเพื่อนแจงแจงแจงมากครับแจงแจงคิวมากเลยนะโอ้ กลางสองไม่กลางเข้าไอ้บรรยากาศทุยกลางเลยโบสองนี่ ทุกคนเนี่ยเหมือนผมไปกินอะไรมาผม คือเหมือนผมไปมองอะไรมาไม่รู้ทุกคนก็แบบ เหมือนจะดีๆนะ อันจริงผมแบบเป็นการเออ ยังไงก็ ไม่รู้ ทุกคนจะเข้าใจผิดนะผมไม่ได้ไปทำทำอะไรมานะแค่ เกือบเลยว่าถอยก่อนเลย เออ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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยดิ ทุกคนผมตกอยู่ในอันตราย ไปจับ จับไปด้วย เฮ้ยเอ้ยมันไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ จังหวะนี้คนมันมันไปอยู่ที่เรียนได้หมดเลยตัว จังหวะนี้นะครับจังหวะนี้นะครับโอเคโอเค โอเคไปตีเร็วแล้วออกโบออฟสลักเตอร์ต่อยแล้วกัน นะครับนะโอเค เอาคิดหมดแล้วเอาบัฟแดงก็ได้อะถือว่าคนละกันนะเพื่อนนะ ได้ป่าวะได้ป่าวะได้ป่าวะ ขอบคุณมากๆครับไปแล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ดูก่อนครับว่าเอาปั๊มได้ไหมดูดูถ้าเอาเอาไม่ได้เพราะว่า นั่นผมว่าเอาไม่ได้จริงๆเพราะว่าลิงเข้ากันนะ โอ้ได้มาความเลยจับแมวทุกคนจับแมวแล้วยอดเลยทีมผม อันดับหนึ่งจริงเนี่ย <laughs> ไอ้เพื่อนครับผมขอบัฟหน่อยแล้วกันบัฟอะไรคลิปเล็กนะไม่ใช่บัฟนะคุณจะเข้าใจผิดนะครับนะโอเค ขอหน่อยแล้วกัน ขอหน่อยแล้วกันขอทุกหน่อยแล้วกันขอทุกอย่างแล้วกัน ขอคิดหน่อยแล้วกันอู้ อู้ ยอดเลือดเต็มเลยยอดเลยไม่ต้องกลับนะฮะ แบบนี้ไม่ต้องกลับนะฮะ ยิงด้วย อุ้ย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 ไม่ตายวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าอย่าอย่า ทุกคนครับผมว่า ทุกตอนนี้ทุกคนผมรู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดนะผมต้องจริงจังหน่อยนิดนึงนะเพราะว่า เหมือน เหมือนจะโดนพลิกจะโดนพลิกสถานการณ์นะทุกคน คนจำเหมือนกันฮะเพราะว่าตอนนี้เหมือนโดนพลิกสถานการณ์ยังไม่รู้ฮะ เป็นกรรมอ้าตายแล้ว เล่นบนได้หรือไม่เล่นบนได้หรือไม่โอ้เล่นบนไม่ได้ทุกคน เหมือนโดนลิงโต้กลับนะฮะอุ้ยลิงก็เกือบตายเหมือนกันเนี่ย ผมต้องไปเคลียร์กลางก่อนทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมต้องจริงจังนะเพราะเหมือนสถานการณ์เริ่มตึงเครียดนะฮะผม ต้องเข้าสมุดจริงจังหน่อยนิดนึงนะเพราะว่าแบบตอนนี้เหมือนโดนพลิกบอร์ดนะฮะ เหมือนจะโดนพลิกสถานการณ์นะนะ ต้องไปช่วยบนก่อนนะ ไปช่วยบนก่อนแล้วผม จึงดับโดนกดเลยนะ ขอหน่อยละกันสักนิดนึงนะฮะ โอเคได้แล้วไปเลย โอเคครับได้นะ เอาลิงก์หายเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย โอ้โหตายปะไม่ตายปะ เวงจำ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 อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้ทุกคน แต่ก็ได้ได้ป้อมหน้าดิเตอร์ปฏิป้อมเมื่อกี้นี้ ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ เอาเอามังกรเลี้ยงนะ แค่เดินมาก่อนอยู่ฮะ ต้องมาดักก่อนฮะไอ้ไปเอา Capheny ก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อนเลยเดี๋ยวมาตายไหมสวยครับตายครับ เหมือนครับนี่จะกลับแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าเออยังไม่กลับยังไม่กลับเอาต่อครับต่อตายแล้วโอเค ตายแล้ว ล่างล่างมาโดนฮะล่างล่างมาโดน เดี๋ยวจะไปกลางกลางกันทุกคน เฮ้ยยีน่าแล้วบอกเออยีน่ารถแต่ว่าลิงพิงเมียวตายนะ ไม่กล้าผมไม่กล้าเข้ามาเท่าไหร่แต่ก็ต้องเข้ามาทุกคน อุ้ยยีน่าโดนตายป่ะ อย่าอย่าอย่ายีน่าถือไปก่อนยีน่ามาแล้วมาแล้วโอ้ยไม่ทัน ผมเข้าไม่ได้ทุกคนเข้าไม่ได้เพราะลิงลิงอยู่นะเพราะลิงจะทุบผมทีเดียวตายนะ ผมต้องการล่างก่อนทุกคน คิดจะเข้านะ เสี่ยวลิงอยู่แถวนี้มากอ่ะ ผมเสี่ยวลิงอยู่แถวนี้ทุกคน ไม่กล้าไปไหนเนี่ย โอเคครับโอเคครับบนสองโอเคครับลิงอยู่กลาง เอ้ยลิงอยู่บนนะ โอ้รีบเกินรีบเกินรีบบวกกันไปไหนโอ้โห จาน อื้ออื้อ ตายครับผม ผมรีบผมก็เปิดธนูใหญ่เพื่อแบบเพื่อการลิงเนี่ย โอ้โหคุณจะห้าสิบวินานแล้วเนี่ยนานมาก เดี๋ยวจะเปิดตีก่อนนะ ลิงทุบสวยได้ นานแหละ โอเคครับได้อยู่ครับ เขาปักวอร์ดไว้นะดูจากแผนที่กลัวครับเขาปักวอร์ดไว้ แต่พอดักได้นะ เดี๋ยวเช็คคลิปก่อนนะโอ้ยเรียกมามา ได้บอกว่า ไม่เป็นไรฮะผมพอได้อยู่อุ้ยยีน่าเข้ายีน่าเข้าได้ครับได้ครับ เดี๋ยวมาตายไม่อุ้ยไม่ตายโอ้ถอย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  พี่มาพี่มาอุ้ยได้อยู่ครับ ผมแรงผมแรงผมแรง ฟรีครับฟรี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 ผมฟรีผมฟรีผมฟรีฟรีมาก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  มาดิมาดิ มาดิ ผมฟรีมากอ่ะมาดิ ไม่กล้าเข้าอะไรแต่ก็ต้องเข้าฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ ถอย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  เอาพอนั้นพอละเอาแค่พอแล้วแค่พอแล้ว แต่พอดักดักได้ฮะพอดักได้อยู่โอเค อย่าเอาป้อมเขาอ่ะ ลิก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  เดี๋ยวต้องต้องบอกทีมรวมกลุ่มนะ เดี๋ยวนี้ก็เกิดด้วยคนเฮ้ยได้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  ได้ครับทุกคนได้ได้ได้หมดได้หมดได้หมด เอาดิมาดิ มาดิ มาดิได้ครับครับป้อมเอาดิเออตายตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายอุ้ย เดี๋ยวทุกคนถอยก่อน มาดูได้ก่อนแล้วกันนะ เรือเต็มเรือเต็ม โอเคตายผม เอานี่ไม่เอาเหรอขอแล้วกันนะ โอเคครับถือว่าได้ไปไปเลยไปเลย ไปแล้วไปแล้ว โอเค อ่ะป้อมจะบอกโอ้ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยกลาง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 มาได้กลางมาได้เพราะว่าไอ้ทีมทีมจะมาครบนะอู้แรง แรงแรงมาแรงมาแรงครับมาแรง เอ้ยบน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  เดี๋ยวทุกคน บนใกล้แตกแล้วผมผมต้องไปแตะแล้วทุกคน เพราะมันใกล้แตกแล้ว ต้องบอกลงกลุ่มนะ เอาลิงได้ลิงได้สวยลิงตายลิงตายนั่นแหละ เอาต่อเอาต่อเลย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  ไอแท็กไอแท็กนั่นแหละสวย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 มาแล้วมาแล้ว สวย อืออืออืออุ้ย แล้วไงครับแล้วไงครับเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าทีมเราแบบมันทีมเราเลี้ยงมันก็จะไม่จบนะแต่ว่าแบบ เรานี่ดาวคราวนี้ผมจะผมจะไม่เลี้ยงนะผมจะจบเลยนะทุกคน คลิปนี้จะจบไปเรื่อยๆที <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ต้องบอกทีมมารวมอ่ะ ต้องบอกทีมมารวมอ่ะ ต้องให้มีคนแทงอ่ะทุกคน ต้องให้ลิกเตอร์เข้านะ ได้ ได้ได้ได้สวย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 อุ้ยอะไรเนี่ยตายเลย แรงอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับผม เราชนะแล้วครับ ขนาดนี้ได้หมดนะทุกคน โอเค จบแล้วครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็ <laughs> โดนลิงทุบไปก็ ดีก็เก็บคอคิวไปได้ โอเคได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผมไปดูนะครับและ อี พี หน้าจะเป็นตัวอะไรที่เราจะมาจัดพลังแสงพลังแสงได้ทุยไม่ใช่ อี พี หน้าจะเป็นตัวที่จะเราจะไปจัดรูนไอเทมตามระดับของเซิร์ฟเวอร์ก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผม BopreTu ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม บาย